ถ้าโดดลงไปนี่จะตายปะวะ สงสัยอ่ะไม่เคยกระโดดน้ำเกมนี้ ผมว่าตรงนี้น่าจะได้มันลงน้ำพอดี โอเค3 2 1ฮึบ เฮ้ยมันจะเลยมันจะเลยมันจะเลย นั่นไง โอเครู้คำตอบแล้วจะไม่ดื้อแล้วจ้า ฮะ นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย แต่รู้สึกว่าความฝันนั้น เหมือนจะเป็นความจริงยังไงไม่รู้ ดีนะที่มีเตียง โอเคมีน้องบอกว่าให้รีบกลับไปที่ศพหรือว่าของของเราที่ drop ไว้นะ ไม่งั้นของมันจะหาย ภายใน5หรือ10นาทีผมก็ไม่แน่ใจ หลายคนบอก5หลายคนบอก10หลายคนบอก2ซึ่งตอนนี้ผมต้องรีบไปเอาละของของผมเนี่ยคราฟไว้เดี๋ยวมันจะหาย โอเคทางที่สั้นที่สุดคือทางลัด ผมจะลองดู ไต่เฮ้ย ไต่มันตุ๊กแก เราต้อง สวมจิตวิญญาณของตุ๊กแกเพื่อไปเอาของ ถ้าเกิดว่าผมวิ่งอ้อมไปแล้วก็ไปโดดน้ำตกอาจจะตายอีกหรืออาจจะไม่ทัน เพราะงั้นผมต้องลงทางนี้แหละ ทางนี้น่าจะเป็นโอ้โหโคตรสูงเลย แต่ว่าเราต้องเป็นไอ้หนุ่มตีนตุ๊กแก ขอให้สแตนตุ๊กแกเข้ามาสิงฉันทีเถอะ ฉันจะ โอ้โหโคตรสูงเอ้ย จุก จุก โอ้โห จุกมากขาหักเลยเกือบตาย โอ้ย อย่าเพิ่งมีอะไรมาฆ่าเรานะ ตอนนี้โอ้โหจุกเสียดแน่น ต้องเอาของของเราทั้งหมดคืนมา มีตัวอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยแถวนี้ โอเครีบลงไปเอ้ยตัวอะไรวะ รีบไปเอาวะ รีบไปเก็บ โอเค หยิบทั้งหมด เรียบร้อยขึ้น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 เมื่อกี้เห็นตัวอะไรไม่รู้ รวมมีปิรันย่า เฮ้ยโอเคเรียบร้อย ของได้หมดแล้วนะครับ ใส่ชุดของเรา เรียบร้อย ดูเหมือนว่ามันยังมีแสงอยู่นะคืออะไร คือเราต้อง ไปเก็บให้หมดใช่ไหม หรือว่าเราเก็บยังไม่หมด ผมไม่แน่ใจครับลงไปเช็คดู รีบว่ายไปแล้วก็รีบว่ายมา เฮ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าปิรันย่า โอเค เฮ้ยลากได้ด้วยไป ลากขึ้นมาก่อนเพื่อความปลอดภัย ตอนแรกจะแต่งเป็นเดอะร็อกตอนนี้เป็นลีโอไนดัสไปซะงั้น โอเค ลากขึ้นมา นี่คือ ศพฝาแฝดของเรา ที่เขานอนตาย เช็คของ เมื่อกี้ก็ออกครบเลยนี่นะ นั่นไงหมดแล้ว งั้นก็ ขอเนื้อนายแล้วนะ เป็นมนุษย์กินคนไปได้ เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ให้ไดโนเสาร์กิน เผื่อมี ตัวอะไรที่เรา ขี้อีกแล้ว ตัวผมเป็นไรวะเนี่ยขี้โคตรบ่อยเลย เวลาจะพูดทีไรนี่ขี้ออกมาทุกทีเนี่ยทำให้ขัดจังหวะในการพูดมาก พูดปาดพูดปาด บางทีก็ตกใจเสียงตดตัวเอง โอเคเราต้องหาซีซ่าให้เจอนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ ถ้าหาไม่เจอก็คงต้องหาซีซ่าเวอร์ชั่น2ซึ่งตอนนี้ความหวังการหาซีซ่าริบหรี่มากเพราะผมหาเขาไม่เจอเลยเฮ้ยตกน้ำ อะไรวะทำลื่นจังเลย พื้นดินตรงนี้นี่มันอะไรเนี่ย แหล่งน้ำตัวนี้สวยงามมากน่าอยู่เฮ้ยมี raptor อีกแล้วเหรอไม่ ไอ้บ้า มันกัดแรงมันกัดแรงโอ๊ยอ้า โดน raptor เลเวล21ฆ่าอีกแล้ว ไอ้ตัวเดิมหรือเปล่าวะเอ้ยไอ้นั่นเลเวล1ตัวนี้21งั้นก็ตัวใหม่สินนะ และฉันก็เกิดใหม่เอ้า ไม่ได้เกิดตรงเตียงเหรอ ผมสร้างเตียงไว้เลยนะ หรือว่ามันเกิดตรงเตียงครั้งเดียว ทำไมอ่ะ ทำไมกัน ไม่มีสัญลักษณ์เตียงขึ้นมาเนี่ย เราอยู่ตรงอ่าวหมายเลข40ผมต้องหาทางกลับบ้าน ซีซ่าผมคงไม่เจอแหละต้องหาซีซ่าเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2 Mark II อาจจะดีกว่าเอ้ยข้างหน้ามีซีซ่า ไปดูไปดู เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะปิรันย่า ไม่อยากจะโดนฆ่า ว่ายน้ำแบบ หงายท้อง ข้างหน้ามีประเด็น ขอเนื้อหน่อยนี่แน่นี่แน่ทุบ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  ถอยหลังทุบถอยหลังทุบมันกัดไม่โดนโอเคมันวิ่งหนี นี่แน่ตายเรียบร้อย ได้เนื้อมาประทังชีวิตอีกหนึ่งวัน ยังคงอีกไกลนะกว่าจะถึงบ้านเรา เฮ้ยนี่มัน ซีซ่า ซีซ่า Mark II อุ๊ยสีเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย แบบนี้ จะปล่อยให้รอดไม่ได้ แบบนี้มันต้องจับ ไม่มีใครนะ ต้องอัด เฮ้ย2 ทีไปเรียบร้อยแสดงว่าเราเริ่มหมัดหนัก จับซีซ่าตัวใหม่ ใส่แอปเปิลมะละกอส้มกล้วยเข้าไป เตรียมเบอร์รี่ให้เขาเผื่อมันไม่พออุ๊ยได้ละโอ้โห W ชื่อ W เขาคือซีซ่าต่างหากแหละ ไปเพื่อรัก อย่าหายอีกล่ะรอบนี้ อย่าให้ฉันต้องเสียใจอีกแบบรอบที่แล้วล่ะ เฮ้ย นี่มัน อาหาร ซีซ่าจัดการมัน นี่แน่จัดการมันเลย ซีซ่าเราวิ่งไม่ทันแน่ๆเลย ยังไงซีซ่าจิกจิกจิกไม่ได้ฮะจิกไม่โดน คงไม่พ้นเราสินะ นี่นะ คงวิ่งไม่ทันนะตอนนี้ต้องอัพให้เขาสักหน่อย โอเคได้เนื้อมา1ตัวเป็นอาหารของเรานะ อีกตัวตรงนี้ ซีซ่า จัดการมันเลย ซีซ่าวิ่งโอ้โห โคตรช้า นี่วิ่งเหลือเป็นสันนิบาตแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองไปดัก นี่แน่เอ้ยตายเลย กะจะให้มันวิ่งกลับไปหาซีซ่าสักหน่อย ฮะโกจิระ ตัวนี้มัน มอสช็อป หน้าเหมือนก็อดซิลล่าผมเลยเรียกก็อดซิลล่านะมีคนบอกให้ เลี้ยงมันแต่ผมจะเอาเนื้อมันก่อนวันนี้ยังไม่เลี้ยง นี่นะนี่นะแทงแทงเอาเลยซีซ่านี่แน่จะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยหักไอตัวนี้เนื้อแข็งมาก เนื้อมันแข็งแรงทนทานเอ้ย ตีติดโดโด โอเคเฮ้ย <laughs> ซีซ่ากำลังฆ่าโดโดอีกตัว โอเคได้เนื้อมอสช็อปมายังไม่ขี่นะเดี๋ยวหาตัวสวยกว่านี้ค่อยจะขี่ ตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเสร็จเราค่อยว่ากันนะวางแผนว่าจะทำอะไรต่อดี ตอนนี้ต้องพาซีซ่ากลับไปบ้านก่อนแล้วก็อย่าทำข้อหายอีก ซีซ่าเวอร์ชัน2ของเรา ไปกันเถอะ อีกไม่ไกล ยิงนกตกปลา ทดลองหนังกระติกใหม่นะ เฮ้ยโอ้โห2ทีเหรอ โคตรโหด เฮ้ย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  <laughs> เดี๋ยวเขายังไม่ตายแต่ว่า ซีซ่าไปกัดเขาตายเฉย เขาสลบนะซีซ่าขี้อิจฉา ไม่อยากให้เราเลี้ยงอีกตัวใช่ไหมเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวช่วย นี่แน่เอาเลย <laughs> ซีซ่าจิกปลิวนะตายเลยตัวนี้ โอเคชีวิตจริงก็อย่าไปทำอย่างนี้นะมันไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตาม เราก็ทำแค่ในเกมนะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็มีค่าเท่ากันนะมีชีวิตหนึ่งเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เข้าใจไหมจ๊ะน้องๆหนูๆเด็กดีเด็กดี ดีหลายเท่า จะถึงแล้วเว้ย ไม่กี่เมตร อีกไม่กี่เมตรเท่านั้น บ้านของเรานะครับอยู่ตรงหน้าผาด้านหน้า ทางสะดวกตอนนี้ยังไม่มี raptor ไอตัวโหดตัวนั้น มันไม่อยู่เฮ้ยใครวะเนี่ย เหมือนจะเป็นศพเรานะที่โดน raptor ฆ่าในตอนนั้น โอ้โหมันยังอยู่อะ เข้าคลังโอ้โหของเต็มเลย เก็บมาให้หมดเสียดาย เสียดายของอะงก ยอมเดินช้าของเยอะ เสียดาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน ซีซ่า เฮ้ย ซีซ่าตัวเก่าอยู่ตรงนั้น เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่เห็นตอนแรก ทำไมเขาอยู่ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซีซ่ายังไม่ทิ้งเรา ซีซ่าเอ้ยกลับมาด้วย ซีซ่า เพื่อนรัก เฮ้ยซีซ่าตัวจริงอะกลับมา อุ้ยซีซ่าคิดถึงจังเลย level up ด้วยไปทำอะไรมาเนี่ยเลเวล6เลย ต้อง up ให้นะครับคิดถึงมาก โอเคตอนนี้เรามีซีซ่า2ตัวคือ ซีซ่าธรรมดากับซีซ่าเวอร์ชัน2 ซึ่งเอาไงดีกับเวอร์ชัน2ดีวะ เราได้ซีซ่ากลับมาแล้ว ก็ดีใจ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับตอนแรกผมนึกว่าตายแล้ว ตอนแรกนึกว่าโดนฆ่าไปกินแล้ว โอ้โหเป็นปลื้มมากแบบนี้กลับมาถึงบ้านแล้วก็เจอซีซ่ารออยู่บ้าน ซีซ่า สงสัยแอบหนีไปเที่ยวนะ คราวหลังต้องดูดีๆแล้วอย่าให้หนีไปไหนอีก อย่าให้คลาดสายตาผมจะเอาไว้บ้านเลย <laughs> จะไม่ให้เขาไปไหนอีกแล้ว ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นบ้านก่อนนะ อ้าวเฮ้ยซีซ่า เฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยนี่ว่าหายอีกแล้ว หาย2ตัวนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอเคตามมานะลูก ตามมานะลูก โอเคสำหรับ part นี้ผมคิดว่าผมจะซุ่มทำบ้านสัก part ก่อนละกันนะแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกใน part หน้านะก็ ให้บ้านมันดีกว่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาในการสร้างนะแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากก็เลยเดี๋ยวจะขอตัดไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็พอใจกับ ชีวิตแล้วนะฮะที่มีซีซ่าถึง2ตัวในชีวิตขี้ใส่หน้าอีก ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะแล้วก็ถ้าใครชอบอยากดูอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ผมแล้วก็ซีซ่าทั้งสองก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ